และในวาระที่ หลวงพ่อท่านอายุล่วงเลยมาตามลำดับปีนี้ 78 ปณิธานของท่านที่ฝากไว้เนี่ย ทั้งงานพุทธศาสนา ก็เป็นหน้าที่ที่เหล่าศิษย์หรือลูกของท่านทุกรูปทุกคนทั้งในประเทศต่างประเทศ จะต้องช่วยกันสานให้สำเร็จให้เป็นอัศจรรย์ ตามปณิธานที่ท่านเคยตั้งเอาไว้หรือตั้งเอาไว้ มาถึงณวันนี้โครงการทอดกฐินใกล้จะมาถึงแล้ว มหากาลทานซึ่งเป็นพุทธบัญญัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ตรัส ไว้ตั้งแต่พุทธกาลว่า ให้พระภิกษุสามารถรับผ้าใหม่คือผ้าจีวรหรือผืนใดผืนหนึ่งในไตรจีวรนี้ มีระยะเวลาเพียง1 เดือน เป็นกาลทานเป็นมหากาลทาน ซึ่งตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน11ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12ก็คือวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12คือวันลอยกระทงนั่นเอง ในปีนี้จะตรงกับวันที่11ตุลาคม และวันสิ้นสุด การทอดกฐินจะตรงกับวันที่8พฤศจิกายน มีเวลาเพียงแค่29วันเท่านั้น ปีหนึ่งมีครั้งเดียวและจะไปทำนอกเหนือการนั้นก็ไม่ได้ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะเป็นเรื่องของพระวินัยที่พระสงฆ์จะได้รับอานิสงส์วัดไหนไม่มีการทอดกฐินวัดนั้นพระสงฆ์ที่มีการจำพรรษาอย่างน้อย5รูป ก็จะไม่ได้รับอานิสงส์กฐินนั้นเลย บุญแห่งการทอดกฐินก็เป็นบุญใหญ่อีก บุญใหญ่มากๆสมัยที่หลวงพ่อ ได้เคยเล่าไว้ในเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา หรือในคำสอนของพุทธศาสนาก็ตามบุญเนี่ยปิดอบายภูมิ เปิดประตูสวรรค์ประตูนิพพาน พุทธเจ้าท่านเห็นด้วยธรรมจักขุ ท่านรู้ด้วยญาณทัศนะ เห็นไปหมดเรื่องบุญเรื่องบาปผลบุญก็มีผลต่อชีวิตความสุขความเจริญความดีงามความสูงส่งแห่งชีวิตยิ่งขึ้นไป บาปก็ตรงกันข้าม แต่บุญแห่งมหากาลทานกฐินเนี่ย ถ้าใครทำด้วยความปลื้มเอาชีวิตเป็นเดิมพันสร้างบุญสร้างกุศลจะวัดไหนก็ตามเนาะ ในที่เป็นวัดในพุทธศาสนาในโลกใบนี้เนี่ยอย่างน้อยนะเกิดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สาธุอย่างน้อยนะ แต่ว่าถ้าทำด้วยปรารถนาแล้วแต่กำลังบุญของเราเนี่ย แต่ถ้าเราจะไปสวรรค์ก็เหมือนคนมีกำลังทรัพย์นะจะซื้ออะไรก็ได้แต่อย่างนั้นอย่างน้อย แต่ถ้าพวกเราได้สร้างกุศลอยู่กับพระเดชคุณหลวงปู่วัดปากน้ำศรีเจริญหลวงพ่อ ถ้าเราปรารถนาที่จะไปสวรรค์ชั้นดุสิต วงบุญพิเศษเขตบรมบริษัท เราก็ต้องมีกำลังบุญเพียงพอที่จะไปถึงณจุดนั้น บุญกฐินก็ส่งไปถึงเหมือนกัน ถ้าเราทำเต็มที่เต็มกำลังทำอย่างเต็ม สุดความสามารถของเรา ที่รายละเอียดยิ่งที่เราอาจจะเคยฟัง ทานก็ทำให้รวยศีลทำให้สวยหล่อ ภาวนาทำให้ฉลาด แต่กฐินเนี่ยนะ เวลาไปอยู่บนสวรรค์เนี่ย ชาวสวรรค์ที่บนวิมานเนี่ยที่ทอดกฐินจะมีความ เลิศ เหนือชั้นกว่าเทพบุตรเทพธิดาในสวรรค์ชั้นต่างๆที่ไม่ได้ทำบุญทอดกฐิน ทั้งวิมานทั้งทิพยสมบัติ ก็ทำต่างกันจะไปได้เหมือนกันได้อย่างไร ถือไตรจีวรถวายผ้าไตรจีวรผิวพรรณก็สวย ทั้ง วรรณะของเทวโลก ทั้งรูปสมบัติเกิดมาต่อไปเนี่ยพอใจเป็นบุญใจใสก็สมส่วนสวยงามสง่างามแข็งแรงอายุยืนทั้งร่ำรวยแล้วก็รวยเนี่ยมันไม่ใช่รวยแบบลำบากนะ รวยแบบไม่ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำรวยแบบไม่ต้องเอาตรงไหนมันรวยอัศจรรย์ว่าใจไปด้วยความใสด้วยความปลื้มด้วยความศรัทธาในพระรัตนตรัยจริงๆเพราะกฐินคือสังฆทานของแต่ละวัดเป็นสังฆทานทำโดยไม่เจาะจง ต่อภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง แต่ครั้งนี้ที่กล่าวถึงเนี่ย เพราะว่า ทำได้ยาก 5,000 วัดเนี่ย ยากมากชาติหนึ่งเราจะได้ทำสักกี่ครั้ง ยากจริงๆนะ29 วัน วันละวัดให้ทุกท่านไม่ต้องทำมาหากินหรืออยู่บ้านเลยเนาะไปทุกวันวันละวัดได้เท่าไหร่กี่วัด29 วัด ถ้าวันละ2วัดได้กี่วัด58 วัด แต่นี่ 5,000 วัดทั่วประเทศนะเรียกว่าบุญนี้มหาศาลซึ่งทำไมคณะศิษย์หรือว่าทีมงาน ผู้มีบุญหรือได้คุยมันจะบูชาธรรมท่านเพราะว่า ครั้งหนึ่งหลวงพ่อได้เคยทอดกฐินสมัยอายุ6รอบ72 ปี แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวถัดจากนี้ไปดูที่ว่ากฐินทอดแล้วพระท่านได้ประโยชน์ยังไงบ้างไปฟังสปอตตัวนี้พร้อมๆกันปรบมือกันหน่อย
วัดใดก็ตามถ้าไม่มีกฐินเนี่ยเหมือนกับมันจะเศร้าหมองไปเลย ได้กฐินมาปุ๊บเนี่ยกี่บาทก็แล้วแต่เราก็หาร3ส่วนหนึ่งก็ไปใช้หนี้ส่วนหนึ่งก็สร้างโบสถ์ส่วนหนึ่งสำคัญคือว่าเพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนา
ตั้งใจกันว่าจะนำไปซื้อดินลูกรัง โถมบ่อ เพื่อที่จะไว้สร้างกุฏิ
ช่วงนี้พระ50 กว่าไม่มีที่อยู่ไม่พอแล้ว เนี่ยแต่ถุนต้องไปกั้นห้องให้พระอยู่อะไรอะไร ก็อยากจะได้กุฏิสักหลัง
หลวงพ่อธรรมชโยเป็นผู้มีความคิดเหนือ โลกก็ได้เพราะไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาคิดแต่ในวงแคบๆในที่สุดก็หาคนที่คิดล้ำหน้าไปไม่ได้
พระกฐินเนี่ยเป็นการทานพิเศษ คือจะทำทอดได้ตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน 11ถึงกลางเดือน 12งั้นใครมีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ย ผลจากเวลานี้ทอดไม่ได้หรอก
สาธุ